นี้เราอยู่กับหมอปั๊มเพิ่มขนาดนะครับ แน่นอนว่าต้องเป็นเรื่องของเพิ่มขนาดนะ จัดไปเลยก็สำหรับวันนี้นะครับ อันนี้เรา CC ที่ 7 แล้วนะครับ แผนที่ลำเราไปที่ 10 นะวันนี้เรียกว่าจัดไปแบบ จุกๆก่อน จุกๆก่อน แต่ถ้าอยากจุกกว่านี้ก็เดินหน้ามาจัดต่อได้นะครับ
อืม เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ครับลูกผู้ชายอย่างเรา
นะ นี่แหละนิสัยผู้ชายอย่างเรานะครับ ก็คือ เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้เนอะ มันก็เพื่อความมั่นใจด้วยครับ ตอนแบบเวลาใส่เสื้อผ้าตอนเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยนะครับ จะได้
ใช่ครับ
จะไปน้อยหน้าเพื่อนไม่ได้นะ แน่นอนถ้าเราทำอย่างนี้เพื่อนข้างๆเห็นเดี๋ยวก็ต้องตามมาแน่นอนครับ
<chuckles> จริงๆผมว่า fat เจ็บกว่านะครับฉีด fat ที่หน้าครับแต่ว่าอันนี้คือแค่มีรู้สึกตอนฉีดยาชาครับหลังจากนั้นก็ชิลแล้วครับ
ก็จริงๆเนี่ยมันไม่ได้แบบน่ากลัวอะไรอย่างที่คิดนะครับ แต่ด้วยความที่มันเป็นตำแหน่งที่เราไม่ชินด้วยแหละ
ใช่ครับ
มันก็ต้องตื่นเต้นเป็นธรรมดานะครับ